สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ มีนักศึกษาจากต่างจังหวัดเขาเข้ามาถามเรื่องการฝึกงานครับ ก็คือถามผ่าน ไลน์ แอด Yellow นะเขาบอกอย่างนี้ครับ สวัสดีค่ะหนูเป็นนักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง พอดีหนูอยากจะขอสอบถามว่าถ้าหนูจะขอฝึกงาน หนูสามารถขอฝึกที่สถาบันเยลโล่การบัญชีได้ไหมคะระยะเวลาในการฝึกคือประมาณสี่เดือนค่ะประมาณธันวาถึงมีนาน่าจะเป็นธันวาหกหกถึงมีนาหกเจ็ดนะ
ค่ะ
สามารถฝึกงานได้ไหมคะยังไงช่วยให้อาจารย์ช่วยตอบหน่อยนะคะอะไรเงี้ยอาจารย์เจี๊ยบจะตอบยังไงเขาจะมาขอฝึกงานที่เยลโล่
อ๋อ ได้เลยค่ะ ก็ยินดีรับนะคะ พอดีช่วงนั้นก็ยังไม่มีนักศึกษาเข้ามาว่าจะมาฝึกงาน
อืม
นะคะ ซึ่งทางสถาบัน Yellow หรือสำนักงานบัญชีของเราเองเนี่ยนะคะ ก็รับนักศึกษาฝึกงานได้อยู่ประมาณสัก หกถึงสิบ คน
อืมแล้วเขาจะต้องทำอะไรบ้างก่อนที่เขาจะมาฝึกงานกับเราต้องทำอะไรต้องให้เราคัดอะไรยังไงไหมหรือส่งเรซูเม่อะไรยังไง
ค่ะ ก็ส่ง เรซูเม่เข้ามานะคะ แล้วก็ส่งเหตุผลว่าทำไมถึงอยากฝึกงานกับที่นี่ ความคาดหวังของคุณคืออะไรบ้าง
อืม อืม
นะคะ แล้วในสิ่งที่คุณคาดหวังเราจะสามารถให้ได้หรือเปล่า
อืม
นะคะ แล้วก็การทำงานที่ Yellow ของเราโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็ทำงานเหมือนในสำนักงานบัญชีเลย คือนักศึกษาฝึกงานทุกคนนะคะ จะได้เอ่อเป็นผู้ช่วยในการทำเอกสารประกอบการยื่นเสียภาษีรายเดือนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภงดหนึ่งสามห้าสาม ภบสามศูนย์สามหก นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของการบันทึกบัญชีค่ะ ซึ่งสำนักงานของเรานะคะ ก็จะบันทึกบัญชีด้วยโปรแกรม Express ค่ะ
อืมโอเคดังนั้นที่ให้ส่งประวัติหรือเรซูเม่มาก็เพราะว่าอาจจะต้องดูว่ามุมมองคุณกับมุมมองเรามันจะตรงกันไหมใช่ไหมไม่ใช่ว่า Yellow มีคนมาแจ้งขอฝึกงานเยอะแล้วจนเราแบบไม่รับใครง่ายๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะก็จะตรงกับความต้องการหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตรงกับความต้องการนะคะ อาจจะต้อง เอ่อ เสียเวลาเนาะในช่วง สี่ เดือนที่จะมาหาประสบการณ์ค่ะ
โอเค